ไม่จริงๆมันอาจจะไม่มีก็เลยแต่ว่าทุกอย่างมันลงตัว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เถอะ
พี่เป็นมังกรพิษนะ
เดี๋ยวเป็นพิษเหรอ
อืม
ยืนเหี้ยอะไรเนี่ยต้นไม้มียืนคุยกับต้นไม้กันเหรอ
ทักสามได้พี่ถ้าในเรียนพี่เล่นดูอะ
ไม่น่า
เอาจะเอาไง
แล้วแต่
ไอ้วะ อะไรเนี่ย
เอ้ยจะดู
พี่เกณฑ์ แปลกๆอ่ะ
วะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เราขาด carry ไงล่ะ
อ๋อแคลรี่กูเข้าห้องน้ำได้เลย
แปลกๆอ่ะ
carry ไม่อยู่ carry ไปขี้อยู่
อ้าว แค่ที่กลับมา
carry ไปขี้
เหี้ยอะไรเนี่ย3-0
ต่อให้มันก่อน
กลับสู่ร่างเงาแล้วไอ้เหี้ยกับพี่กูพูดว่าต่อให้มันก่อนคือแพ้
เหมือนมันโดนยิงปิงอะ ปิงจนไม่รู้จะปิงยังไงอ๋อไม่เรียน มันเป็นสแต็ก
เยอะชิบหายแล้ว
แน่เลยแน่แน่เลย ตีวอร์ดไม่ได้ทำไมอะ
อ๋อมันนำ quest
ตรงนั้นคิดจะเออแม่งมันมีสติ๊กไอ้เหี้ย
มันจะแตกพ่ายแล้ว
เกมโอใจไม่ไหวว่ะ
อะไรวะ
ม้า มึงต้องวิ่งไปเนียนๆเลย
ขอทีขอทีดิพี่
ไม่มึง ก็ปักห่างๆเลย ม้าวิ่ง 310มันวิ่งทันเปล่า
เปิด เปิดทีดิพี่เกณฑ์ พี่เกณฑ์วิ่ง315
เดี๋ยวมันจะวิ่งเดี๋ยวมันจะ
ก็วิ่งไม่ทันมาหรอกมันจะวิ่งไปรับของเลยไป
มัน ไม่ดู
ลองดิ
ไปไปไป
เห็นไหมไม่ดูหรอก ต้องมีโล่มึงเจ๋งเหรอพี่ก็โล่ใหญ่กว่า เอามันนี่บีบโล่แตก
โอ้มัน
คุยโล่ของมันแล้ว ทำไมวะ แล้วไงวะไอ้เหี้ยที่ว่าโล่มึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์ <laughs> ที่ว่าโล่โง่ๆมึงเจ๋งเหรอไอ้เหี้ย
พี่เคไปฟาร์มกลางพี่ พี่ไปฟาร์มกลางไปเวลพี่ได้ขึ้นเร็วๆ เดี๋ยวผมเดินเนี่ย
ใช่มา
ให้พี่ไปกลางเลยใช่ไหม
อ่าพี่ดูเวลมาเดี๋ยวสู้ได้หรอ <laughs> เขว
<laughs>
ยังไม่ไปอีก
คีปไม่มา
มันเหงามึงเนี่ย มึงมันเหงาไอ้แข่งมันเหงาไม่มีใครให้ค่า
โอ้ย เหงาเนี่ย
เราสายนี้มาแล้วไม่มีอะไรอีกเนี่ย
ไม่เดินไง ไม่มีอะไรกูจนใจป้อมแล้วเอามาดิ อะไรอ่ะ กูตามเพื่อนมึงก่อน
โลก
เพื่อนมึงอยู่ไหน
โลกเชื่อว่าโลกจริงไอ้เหี้ย เดี๋ยวดันไดกี้เดี๋ยวดันกี้เข้าไป
เราคิดอ่ะ ร้อยคิดอ่ะ สวย
อยู่นิ่ง
ค่อยๆค่อยๆต่อไปค่อยๆอ้อมตีวงล้อม
ตำรวจจับ
กูโบกมือมาเลย
จับมันเล่นไพ่
เจ้าหญิงอ่ะ เรียกเพื่อนมาสิเปรต
เพื่อนอยู่หลังแองเพื่อนมันหลัง
ป่านั่นก็เพื่อนมันก่อนเลยอ่ะ
ปล่อยสปีดไป
Let's pause. I'm sure they'll be back.
ไอ้เหี้ยมัน หนาไม่พอไอ้สัตว์
มาหาคุณหอยยิบหาย
มาแล้วนะทำเป็นเมื่อกี้ทำเป็นไม่มีมานาตอนนี้มีแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ตอนนี้กูว่าไม่ค่อยต่างกันแบบ
The enemy's middle tower didn't know what hit it.
The enemy's middle tower's gone.
ไม่ดันเร่งฟาร์มเปล่า
ได้ฉาม
ที่นี่มึงฟาร์มออกมาฟาร์มเหรอกูไม่ให้ฟาร์ม มึงรีบเหรอ เอานี่มาอีเหี้ยยังเวล5เลยเนี่ย
ดูเรียวแข็ง
ดูไอ้กูมีเบสเบล รา รา
พี่ไม่มีมังกร
รา ยุ้ยโอ้ยเหี้ย อ่ะ อ่ะอัน อ้ำไล่คลิปไปใส่งู ไล่ไม่ได้หรอฟาร์ม
รถถังเข้า
Dire have fortified their structures.
Dire structures are fortified.
น้ำพี่ถอยนะพี่โล มังกรจะหมดละอี10 วิ
แกงไปไหน ตามพี่เมียนติ
ตีป้อมตีป้อม
ไปแต่แวบไปแวบมาเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
The enemy's bottom tower is gone.
The enemy's bottom tower's gone down in flames.
You did the right thing.
หน่อย
หรือ
โอ้
ไม่ถึงตัวมันเลยไม่กิ้มอย่างเดียวเลยอะให้หมอนี่อะ
โดนแล้วแขกได้โดนอีกแล้วปิ้ว
กูโดนดูด
จบจวบเลยเปล่า
ตีป้อมเนี่ย
ตีไม่ได้คลิปหมด เมื่อไหร่จะมีฉากเนี่ยอ้ำ
มึงอ่ะเมื่อจะมี
อ๋อยังไม่มีฉาก
เออ
เนี่ยว่า เวลาแม่งเล่นใจโลแล้วมัน ได้เงินเร็ว
The enemy's bottom tower is down.
อ่ะแม่งจะหงุดหงิดตรงแบบแม่งเมื่อไหร่กูจะมี
แม่งไม่รู้จะเอาไปลงอะไรวะ
ฉาย เออเพราะว่า
ถ้าไม่ใช่ stat ไม่มันคือก้ำกึ่งไงถ้าใช้เงินก็คืออาจจะซื้อฉากไม่ได้ไง
ก็เก็บ
แต่ถ้าไม่ใช่เลยไม่ก็จะกลายเป็นอันเนี้ย
ใช่ เผื่อบางจังหวะมึงไปเอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นปุ๊บแม่งเสือกไม่รวย
ตายอย่างเงี้ยเสียตายอีกอะ
เออมันนั่นแหละ ตอนแม่งมีตังค์ก่อนอะแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่มึงหลายรอบแล้วนะมึง เดี๋ยวมึง
<laughs>
<laughs> รวยอ่ะเจ้าเนี่ย
ต้องไปขายว่ะ
อย่างมึงยืนตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็มีคนขึ้นมามันก็กดไถกัน
โอ้
อยากเอาอยากเข้ามามึงลิศ อ้ายควายของเต็ม โง่
<laughs> ฟักมาแดกวันนี้
ไม่กิ
เฮ้ย
น
The enemy's middle tower has
Enemy's middle tower has fallen. Time to trailblazer.
ตกใจนึกว่าโกเลมมันตลอดเลย
แล้วก็นึกว่าพื้นนี่ของมันด้วยไอ้เหี้ย
ตีลิศหายไปกับ เออนึกว่าพื้นของมันตลอดเลย
ขอเลีย
ไอ้กองทัพมา
หลอนว่ะ
หมดละหมดละ มังกรหมดถอยกันรอ CCP
LC มีบิงอย่างเนี้ย เฮ้ยมีบิงมีบิงระวังระวัง
เออ
อ๋อ
พอสตาฟที่กูอุตส่าห์สับสั้นมานาน
เออ support แล้วโดน support นี้กินได้แค่กี่เล็บก็พอแล้ว
เฮ้ย ไม่เก็บภาษีมิดเลนได้เหรอควาย ตายไปเปรต
The enemy's top tower just
Enemy's top tower.
แต่เขาก็เลือก carry มา
คนของมิดเลนไม่อยู่ไง
มันเขารู้สไตล์เล่นเราอ่ะมันก็เลือก carry มาไม่ฟาร์มด้วย
เกมเร็ว
เออ ใช้ได้อะ
ไม่มึงรู้ไหมกูแบนเนเจอร์ทุกตายเลยกูไม่อยากให้อยู่ในทีมกูที่สุดถ้าก่อนตอนกูไปเล่นแรงอ่ะ กระจอกชิบหายเลย
ไปเดินดูด
ยิงมันลูก อะทำไมมันไม่ยิงวะ
มึงได้ฉาดทีหลังเปล่า
เออฉาดล็อกอย่างวะเอ้ย เตือนกู อย่า มาดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
ไหวเอ้ย กี้มันโดนตีเนี่ยมาขาดด้วยมันวิ่งออกไม่ได้ อันตีลิดอะแต่แม่งลอยกลับมาด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยมาไงเนี่ย
โอ้ กูบอกแล้ว
ตามมาจากบ้านเลยเหรอ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้มันวาร์ปกลับบ้านใช่ไหม
เออมันมาจากบ้าน
กูถึงได้แบบ
ไอ้เหี้ยแม่งตามกลับบ้านแล้วตามโค้งกลับมาด้วย อันนี้ไปหามาจากไหนกันนะ
พี่บอลดูดิมันโดนงูผมฉกตายแล้วเนี่ย
ที่ไวยกลางอยู่ดี
ไอ้เหี้ยเก็บรอบเก็บรอบ
พี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เนี่ยพี่เจองูผมฉกตายแล้วเนี่ย
ใครทุบพื้นเล่นเมื่อกี้
อีซี่ป่ะ
ไม่รู้นะ
Top barracks spawn. Somebody's dreams just went up in flames.
ไม่เรียนมันหลุดไงล่ะ
ไม่ กูแทบไม่ได้เล่นเลยเกมเนี้ยไม่ได้เสียใจเลย
เฮียมีหน้าที่ตีบ้านอย่างเดียวอะไอ้เฮียนั่น ว่าโดน
เฮ้ยเสียงไอ้บีม
ไอพี่
ไอ้ไปฆ่าเพื่อนกูไอ้เปรนี่ไอ้บ่ายแล้ว
นี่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 
เสียงแม่งโคตรไอ้บีมเลยเมื่อกี้ ไปไหน
กูจะตายให้ได้เลยนี่หว่า
เสียงโคตรไอ้บีมเลยนะเมื่อกี้
เกย์เหรอวะ
เฮ้ยไอ้ม่วงๆมาจากไหน
มีเรียนให้กูไหม พี่บอล
ไม่มี ตอนกูให้แดงโก้ไม่เห็นค่าไง
ให้ลำคุยอะไรขนาดนั้น
<laughs>
Middle tower
ตอนกูให้แดงโก้เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ช่วยด้วย
เอ้าเหี้ยไม่โดนได้
ช่วยด้วย
โดนได้ไงวะ
อุ๊ย
พี่เอาสิเอาสิ
ทำไมแล้วโอ้โหไม่ทันวะ
นี่เกมมันห้าวจังวะปกติไม่กล้าวิ่งเข้าไปเลย เหี้ยอ่านหนังสือทำให้คนเติบโตเหรอ
ไม่อ้าวผิดปกติ
<laughs> มีปกติอ่ะ
<laughs> ให้ดูมาเยอะด้วย
เฮ้ยดูดิ
ผิดปกติไม่เกมนำไม่เกมนำ
รถไฟ ไอ้เหี้ยมีโล่
ห้าวไอ้สัส
เรียบร้อยหายห้าว
ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยปกติไอ้เหี้ยปกติ
เนี่ยอันเนี้ยปกติละ มันเข้ามาทำไมวะเนี่ย
จู้กูเหรอกล้าจู้กูเหรอ
โดน แกให้กูด้วยอย่าง
แข็งครับ
โอ้ยเปลี่ยนเบล
มึงกระจอกแกว่าแก
ปุ๊บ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  double kill ไป
มอลลี่
อ่าเห็นไหม
สู้ไม่ได้ทำไม่สู้ไม่ได้
เนี่ย
เนี่ยแข็ง เวลาเล่นตัวเหี้ยนี่ความสุขของมันคืออะไรรู้ไหมเห็นวิสายมันพุ่งไปหาใครสักคน
ว่า เบดเบล พุ่งหาเลยมึงดู LC เบดเบลเปรตเนี่ย กูเตี๋ยวมันจะ เอาวะ เดินอ้อมด้วย พี่มาลาติได้ยังพี่ เห็นผมเห็นพี่ทุบพื้นสองรอบแล้วอะ
ยัง
จะ
กด S กด S หลอกหลอกให้หลอก
อ๋อ
อ๋อรอ
หลอกหลอกไหม
หลอกหลอกหลอก
หลอก
ไอ้กังวล
หลอกใครวะ
ว่าหลอกไม่หลอกก็หลอก
หลอกตัว
ว่าหลอกไม่หลอกก็หลอก
เดี๋ยวนี้พิษมันตีสเปซได้เหรอปกติมันต้องแค่ไฟ
กูรู้พี่กูจะบิ๊กในสาม
เหงาเลยวะ ยังยังยัง
สอง หนึ่ง
ตีกูสิตีกู
อ๋อมังกรหมดอ๋อหมดแดงกลับกัน
ไม่ให้หมอจากบ้านเอาดิ
มาเถอะจบเถอะกูขอจบเถอะ
มังกรหมดจ้า
Middle tower has fallen.
เอ๊ะทำไมกูคลิกไม่โดน บอดวะคลิกไปแล้วแม่งโดนแต่พี่คีย์บอร์ด นี่คลิกตีบอร์ดไม่คลิกโดนแต่ตัวพี่บอล
ปิ้ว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  ใครวะ
ไอ้เหี้ยมันทุบผม ไอ้เหี้ยมันทุบผมหมดเลย
กูแตะ มัวละอ่ะแม่งมัวละ เอาโยกซ้ายโยกขวา เอาซีเอาซี กลับมาพี่บอลพี่กลับมา
ตอนวิ่งมา
เออ เออ
เออ
จุกจุก
เออเออ
จุกจุก ทำไมตายหากันหมดเลยวะ
มอลลี่ดมยาไหม ดมยาไหม
เอาตายห่าหมดกว่า
ลงมา
<laughs> พี่วัน
ดีนะไม่แค่คลิปถ้าไม่มีแค่คลิปเนี่ยน่าจะหลอนแบบ
เออ เออ
พอสตาร์ฟ
เฮ้ยจุกอ่ะ
อ้าวขวาย <laughs> อ่า
ตายห่า
ตายอยู่ดีอะ
อ้ำสู้ๆอ้ำ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยมอลลี่ไม่คุมลูก
ยา
เฮ้ย
อ่ะไม่คุมลูก
ม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอ้ย
พี่วัน
โอ้พี่บอลโอ้
เออ
โอ้พี่บอล เฮ้ยเหี้ย
คุมลูกแม่งตายตั้งนานอู้ย
เออ
โอ้ไม่ได้เข้าเฟรมอ่ะ
พี่ออยไม่คุมไอ้เหี้ยมีลูกตั้งนานไม่คุมวะไอ้สัส
เออแย่ว่ะ
จุกจุกอยู่
เอาโฟกัสกับการจูบใช่ไหม
มี ป่านนี้พี่ไม่ตายแล้ว ไอ้พี่เกม พี่ปกติเหรอเนี่ย
เป็นปกติอะ
ปกติเหรอ เอาถ้าเอาไอวะอะไรเพื่อนไอแรงดาวเดียวมากูยังพอว่าเว้ย แบบว่ามันอาจจะดึงแรงต่ำๆมาทีนี้เราเอารีเจนมาเล่นด้วยเลยเว้ย
แอด
ทำไมมันสมดุลวะ
แอดเพื่อนไว้กันนะ
<laughs>
แอด
เออกูรู้สึกว่าทำไมรีเจนมาแล้วมันสมดุลมันไม่เจอกับ Crusader แล้วมันเสมอมา
ไม่มันเอออันนั้นมันน่าจะต่ำไปมันก็เลยมีเสมอมั้ง
ใช่ไหม พอนี้รู้สึกว่าอาชอนเห็นไหมอาชอนสามอ่ะไม่มีเสมอเลยนะอาชอนหรืออาชอนจริงๆเลย
หรอ
เออเอ้ยเขารับว่ะเขารับเพื่อน
เขารับแล้วจะเล่นกับเราเปล่า
แข่ง
แย่ว่ะ
แข่งแอดไว้ด้วย